สวัสดีครับ STEEL Review นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการยกเลิกการปรับลดแสงหน้าจออัตโนมัติของ iPhone นะครับผมซึ่งหลายๆท่านนะครับก็คงจะรู้สึกหงุดหงิดและคงจะรำคาญกันใช่ไหมครับ เวลาเราเล่นเกมนะครับ หรือว่าเวลาเรากำลังท่องเว็บท่องโซเชียลอยู่ แล้วหน้าจอ iPhone ของเราได้มีการปรับลดแสงลงเองโดยอัตโนมัตินะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนครับผมไปยกเลิกคำสั่งนี้กันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ล็อกอินเข้าสู่ iPhone ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับมือถือที่ผมใช้รีวิวนะครับเป็น iPhone 8 Plus นะครับเมื่อเราเข้าไปสู่หน้าของ iPhone ของเราแล้วนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่านะครับผม เมื่อมาที่การตั้งค่านะครับ ให้รูดขึ้นมานะครับ ไปหาคำว่าการช่วยการเข้าถึงนะครับ เสร็จแล้วก็ไปตรงคำว่าจอภาพและขนาดข้อความนะครับ แล้วก็รูดขึ้นมานะครับผม คำสั่งตรงนี้นะครับ ที่เขียนคำว่าปรับความสว่างอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับให้ทำการติ๊กไปนะครับ แค่นี้เองนะครับผมเมื่อเราปิดคำสั่งนี้ไปนะครับผมการปรับความสว่างของหน้าจออัตโนมัติก็จะถูกยกเลิกไปนะครับ แต่เขาก็มีข้อแนะนำไว้นิดนึงนะครับ ด้านล่างนะครับ เขียนว่าการปิดใช้การปรับความสว่างอัตโนมัติ อาจส่งผลต่อระยะเวลาการใช้งานแบตเตอรี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อห่วงใยของเขานะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับผมเผื่อท่านใดนะครับ ต้องการที่จะปรับแต่งเพิ่มเติมเกี่ยวกับจอภาพนะครับ เมื่อเรามาอยู่ที่การตั้งค่านะครับ ให้มาหาคำว่าจอภาพและความสว่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมปรับเป็นจอมืดอยู่นะครับผมสมมุติเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นจอสว่างกันแบบนี้ใช่ไหมครับ บางคนบอกว่าทำไมจอเรามันดูเหลืองจังเลยนะครับทำไมจอเรามันดู ไม่ขาวแบบปกตินะครับผม มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีคำว่า True Tone เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเปิดอยู่นะครับ จอมันจะเหลืองๆนะครับผม มันจะถูกปรับให้อยู่ในความสว่างคล้ายๆ กับแสงสว่างรอบๆนะปัจจุบันนะครับผม แต่ถ้าหากเราปิดตรงนี้ไปนะครับ มันก็จะเป็นความสว่างแบบขาวๆแบบ ปกติโดยทั่วไปที่เราใช้กันนะครับ ยังไงก็ลองปิดตรงนี้ดูนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ